สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนประโยคที่ขึ้นต้นเป็นการฝึกพูดแล้วก็ฝึกแต่งประโยคคําขึ้นต้นด้วยคําว่าดูนะคะดูก็คือเป็นคําสรรพนามแทนคําว่าเธอนะคะบุคคลคนที่สองที่เราพูดอยู่ด้วยนะคะก็คือคาว่าดูนะคะเรามาดูที่ว่าคําว่าประโยคคาว่าดูขึ้นต้นเนี่ยเราสามารถที่จะแต่งประโยคคาไหนบ้างเช่นดูบิสปราฟดูบิสปราฟ ดูบิสเปลาฟคือเธอเนี่ยช่งางน่ารักจังเลยนะคะไม่ดื้อเลยนะคะคือพูดง่ายสอนง่ายนะคะดูบิสเปลาฟหรือดูคอมสเมธดูคอมส mit เธอไปด้วยนะดูคอมส t m i ดูคอมสเมธคือเธอไปด้วยกันนะหรือดูชเลฟส์ดูชเลฟ s ์ ดูเฉล็เธอนอนนะคะดูบิ๊มเดดูบิ๊มืเดดูบิกมืเดเธอเหนื่อยดูฮาร์สทาร์เลนเฟอร์ดัสโปรเจกต์ดูฮาสทาเลนเฟอร์ดัสโปรเจกต์ดูฮาสทาเลนคือเธอมี อศักยภาพหรือว่ามีทาเลต์นะคะมีความสามารถที่ดีกว่าคนอื่นนะคะ do b ิสก u i ดู o b ส s c สดู do be safe so good do business do business do w o w o เธอร้องไห้ do be proudy do be proudy เดี๋ยวเศร้าส m i ดูคอมสมท์ดูคอมสมท์เดีไปด้วยนะดูเฟียสอาตัวดูเฟียสอาตัวดูเฟียสอาตัวดูเฟียสฟาดัดดูสวิมส์ดูสวิมส์ดูสวิมส์แซกุต ดูชวิมเสียกดสวายน้ำดีมากเลยดูคอร์กซูเปอร์ดูคอร์ซูเปอร์ดูคอร์กเสียกดดูคอร์เสียกดก็คือสวายน้ำก็ดีมากแล้วก็ทำกับข้าวก็อร่อยด้วยนะคะดูบิสโกเทมูเทดูบิสไอเน่โเทมูเทดูบิสโกเทมูเท ดูบ er ิส e อโกเทเมนช์ดูบิสโกเทเมนช์ก็คือเธอเป็นคนที่ดีมากๆเลยดูเบคมส์ดีเซสเตเยดูเบคมส์ดีเซสเตเยดูเบคมส์ดีเซเตเก็คือเธอได้ตำแหน่งนี้ดูฮัสเกวอนเนนดูฮัสเกวอนเนนดูฮัสเกวอนเนนก็คือเธอชนะ มาจากเกวบินเนนคือดูเกวินดูเกวินส์คือหรือดูฮสเกบอเนดูฮสเกอลเนดูกิสนาเาเซดูกิสนาเาเซเกลับไปบ้านดูฮาสเคุนดิกดูฮาสเกคุนดิกเธอลาออกก็เหรอดูฮาสเกคุนดิก d ู has, any has, any has any i ne absage b e c o m m e n t ดู has i ne absage b e c o m m e n t คือเธอได้รับการปฏิเสธนะคะ d ู has i ne absage b e c o m m e n t i ne absage b e c o m m e n t คือได้รับการปฏิเสธนะคะซึ่งเกเกนไทยฟอนซูซาเกซูซาเกก็คือรับนะคะก็คือถูก รับเข้าทํางานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคับอกรับที่แต่ว่าถ้าเป็นอัฟซาเกคือดูปฏิเสธนะคะซึ่งก็เป็นประโยคนะคะกับคําที่ค้นต้นด้วยคําว่าดูซึ่งก็เป็นคําสรรพนามตับำแหน่งที่สองคือที่เราใช้พูดกับคนนั้นนะคะก็เป็นคำไม่ง่ายของประโยคให้ง่ายกับคําว่าดูนะคะดูฮัศรานิพกาดูฮัราก ดูฮัสฟราทีเธอมีคำถามใช่ไหมนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะเช้ามาสุด